ผลิตภัณฑ์ คือมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเรามีความรู้อะเราแนะนำได้ ไม่ต้องมาแบบให้เราใช้อะไรเยอะนะคะ upline ก็เชียร์ค่ะ บอกว่าติ๊กต้องใช้เยอะๆ ต้องใช้เยอะๆ แรกๆก็คิดกับ upline ว่าโหอยากได้ยอดแน่เลย อยากให้เราซื้อเยอะ ปรากฏท่านเชื่อไหมว่าเพราะความคิดแบบนั้นนั่นแหละ ทำให้เราอะได้รายได้แค่ สี่พัน ในขณะที่ทีมงานติ๊กปัจจุบันเนี้ย บางคนมาทำเดือนแรกค่ะ ได้รายได้แสนหนึ่ง เกิดจากอะไร เขาใช้สินค้าเยอะมาก มากจนเขามั่นใจอ่ะ เวลาเขาแนะนำธรรมชาติของการแนะนำเราจะแนะนำแบบไหนคะ แนะนำเหมือนเราใช้อ่ะ ติ๊กใช้กันแดดหลอดเดียว ท่านคิดดู เวลาแนะนำคน เอ้า ติ๊กอะไรดีบ้าง ด้วย common sense อ่ะ ท่านว่า ติ๊กจะตอบว่าอะไรคะ กันแดดก็ดีนะ ถูกไหม บางคนมาแบบโลชั่นขวดเดียว เวลาเพื่อนถาม เอ้ย แล้วสินค้ามันมีอะไรบ้างอ่ะ เฮ้ย โลชั่น มันดีมากเลยโลชั่น ท่านว่าขายโลชั่นกี่ขวดกว่าจะมียอดล้านหนึ่ง ขวดละสามร้อยกว่าบาท ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทีมงานที่บางคนมาด้วยสลิม กินสลิมแล้วน้ำหนักลด ยี่สิบสามสิบ โล เขาก็จะแบบเหมือนมีเรดาร์มองหาแต่คนอ้วนอ่ะ เพราะตัวเองผอมมาจากสลิมไง เขาจะมองหา มีแต่คนต้องการการลดน้ำหนักทั้งนั้น อย่างเงี้ย ก็จะมาด้วยการลดน้ำหนักทั้งทีม ทีมไหนยกกระชับหน้า ก็จะยกกระชับหน้าทั้งทีม ทีมไหนมาด้วย Perfect Radiant Collagen ก็จะมาทั้งหมด เพราะฉะนั้นเริ่มต้นก้าวแรกนะคะ ท่านไม่จำเป็นต้องเป็นคนสวยเลิศเลอ perfect ไม่จำเป็น แต่ต้องใช้สินค้ายังไงก็ได้เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ พี่ท่านนี้ชื่อคุณนกออนอนง เป็นหนึ่งคนที่เขาบอกเลยว่า เขาอะเอาสิวมาแลกรถเบนซ์ สนิทกันมากๆนะครับ พี่นกเนี่ย ปัจจุบันนี้รายได้สะสมเนี่ยเกือบ สามสิบ ล้านแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อคือบางคนบอกว่า เฮ้ย เราหน้าตาไม่สวยอะทำธุรกิจนี้ไม่ได้หรอก ติ๊กบอกเลยว่าคนสวยๆมาทำอะเขาก็งานเข้าเหมือนกันนะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เวลาไปแนะนำคนจะพูดว่าอะไรคะ ก็สวยอยู่แล้ว ก็ผิวดี ก็ขายได้ อย่างเงี้ยถูกไหม ทุกวันนี้ติ๊กก็นะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านต้องมี before after นี่คือการบ้านข้อที่หนึ่ง before after ใครก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่า before after ของเรา และจำไว้เลยค่ะ อยากได้รายได้แสนเร็วๆอ่ะ ท่านต้องใช้สินค้าแบบจัดหนักจัดเต็ม คือไม่ได้ไม่ได้แนะนำจากการที่มีคนสำเร็จแค่บางคนนะ แต่ติ๊กกล้ายืนยันเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทีมงานติ๊กที่มาทำตั้งแต่เดือน สอง เดือน สาม เดือนแรก เราเห็น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เห็นแสนหนึ่งอ่ะ เกิดจากการใช้สินค้าแบบเยอะมากๆ พวกแบบพวกเนี้ยเขาใช้สินค้าระดับไหนรู้ไหม เขากินคอลลาเจนแมทริกสามวันซองนึง เขาทาน Perfect Radiant แบบ ทาน Perfect Radiant แบบ วันละหกเม็ดบ้าง วันละแปดเม็ดบ้าง คือเดินมามีแต่คนทักอ่ะ คือถ้าท่านใช้สินค้าอย่างนี้นะ week เดียวท่านเปลี่ยนเลย คือกล้าพูดแบบนี้เลยนะคะ ใช้ week หนึ่งอ่ะจะมีคนทักเลยว่า เฮ้ย ไปทำอะไรมา คือติ๊กถามเขาแล้วบอก ทำไมพี่ถึงแบบใช้สินค้าขนาดนี้ เขาบอกคุณติ๊กเงินไม่ออกเงินก็ไม่เข้า บอกถ้าเราขี้เกียจสวยอะ เราก็ขี้เกียจรวยอะสำหรับธุรกิจเนี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นงานเราอะท่านจะไปกวนครีมทาหน้าคนให้ตายแค่ไหน เราไปทำงานให้สินค้า แต่จริงๆงานเนี้ยมันต้องให้สินค้าทำงานให้เรา นะคะ สุดยอดของการชวนคือปากท่านไม่ต้องชวนอะไรเลย แต่หน้าท่านมันชวน ผิวท่านอะมันชวนนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงชัดเจนอะเดี๋ยวคนจะทักเราเองนะคะ ทีนี้อย่างที่สองคือบางคนบอกเป็นผู้ชาย โอ้โหธุรกิจนี้ดีมาก คอนเซ็ปต์ดีมาก แต่พอมาเจอ product เป็นไงคะ?